สวัสดีครับ วันนี้ เป็นวันปิดเทอมนะครับ ก็ ให้เด็กๆได้มีกิจกรรม ก็มีพื้นที่ว่างๆตรงนี้นะครับ ดายหญ้าออกเรียบร้อย ก็จะมาปลูก ผักนะฮะสวนครัวก็ประเภท ต้นหอมผักชี แล้วก็โหระพานะฮะ ก็จะมีน้องๆมาช่วยครับ น้องอะไรครับ น้องซีมอน น้องซีมอนมาตรงนี้ครับลูก น้องซีมอนนี่คือผู้ชายนะครับ ต้องบอกก่อน ผู้ชายใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> ผู้ชาย โอเค อ้าวชุดนอนไม่ถอดด้วย ตื่นมาแต่เช้านะฮะก็มาช่วย ช่วยอะไรครับ ช่วยขุดดินหรือว่าช่วยสร้างความวุ่นวายครับ
ใส่รองเท้าบูทเหมือนกัน
นี่ใส่รองเท้าบูทเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะ ทำให้มันเกิดประโยชน์นะครับ ถึงมันจะใกล้คอกไก่หน่อย แต่ว่าก็หา ตะข่ายล้อมไว้นะครับ เพื่อที่ไก่เขาจะได้มาจิกกินนะครับ นี่นะฮะพื้นที่เล็กๆน้อยๆครับ ก็พอได้อยู่นะฮะเอาไว้กิน สวนครัว นะครับ เอาไว้กิน ในบ้านในครัวเรือนนะครับ นี่เห็นไหมฮะใครบอกว่าปลูกต้นไม้แล้วไม่โตเลยนะครับ นี่ฮะปลูกปุ๊บโตเลยนะครับมะเขือ <laughs> เราก็จะเอาไว้อย่างนี้แหละครับ เมล็ดมันร่วงพอดี เดี๋ยวตรงนี้ก็เอาหน้าดินมากลบแล้วก็ ล้อมด้วยตาข่ายนะฮะก็จบแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย มาขุดดินต่อครับ ขุดดินเร็ว อย่าไปล้วงตรงนั้นนะลูก ระวังงูนะ ก็เด็กจะได้ไม่จับโทรศัพท์ครับ จะได้มีกิจกรรมร่วมกันนะฮะ นี่พื้นที่เล็กๆน้อยๆสำหรับ การปลูกผักนะครับ มันใกล้สระด้วยครับสระน้ำตรงนี้ก็ตักขึ้นมารดได้สบายนะฮะ ก็คอยดูผลงานต่อไปนะครับ ว่ามันจะ เป็นอย่างไรครับ